เออเป็นวิดีโอ
เอ๊ะวิดีโอยัง เออ ทำไม
มันเป็นวิดีโอนะเพลงเหรอ เพลง
เออเออ
โอ้
วิดีโอ
โอ้โหกินนี่จะบ้าไป ไปเถอะ
ทะเลปะนะ
ไปเรื่องคันอันนี้อยู่เถอะ
ทะเลอ่ะ
ไปทะเ
พอทะเลทะเล
โอ้
ล
ทะเล
ยแม่ก็ให้เนาะ
นะ
ให้อย่างเดียวไปไป
ยิ้มอย่ายิ้ม
ให้ก้าขี่รถ
ไปไปเออไปอันนี้
ตาหวานเหรอตาหวานเหรอตาหวาน
มัน ปุ่นนะสุวรรณภูมิ
เอ้ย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 
วันพุ่มละเขียงบินละ
ไปยำเสียงบิน
ยกสองนิ้ว
มันกับยำเขียงบิน
เล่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 
เอ๊ะเอ๊ะสองนิ้วจะเนี่ย
เนี่ยยกสองนิ้วสอง
เล่มืออี
เอ๊ะเอ๊ะ
เนี่ยสองนิ้วสองนิ้วจะได้
เล่มือเลย
อี
เออน้องเพลงอย่าเลยน้องเพลง
ยาย
เนี่ยนะยาย
อย่ามือเลย
ลงมือ
เนี่ยเพลง
ยาย
ลงมือเลย
เนี่ยอย่างยายละ
เนี่ยยายเอ๊ะยายเอ๊ะ
อย่างยายละ
ยังยังยังเร็ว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 
มันจางติดกันสองนิ้ว
cái nhà luôn
สองนิ้วสอง นิ้ว
rồi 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 rồi
สองนิ้วจะได้
rồi สองนิ้ว
เออเนี่ยสองนิ้วเออเนี่ยเนี่ย
อ่ะสองนิ้ว
เอ้
สองนิ้ว
เอาเลยยกเลยเลย
ย
อ่ะสองนิ้วเนี่ยชูสองนิ้วชูสองนิ้ว
ตัวสองนิ้ว
เฮ้ย
ชูมดแขนเลย
เดี๋ยวนะ
อืม
ยาย
คนไหนเจ้าสองนิ้ว
เอ้ยชูสองนิ้ว
ไหนไหนไหนตาหวานละ
ตะวัน
เอ้ย
ส้มหนู
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ยิ้มยิ้ม
มีแยกแยก
เครื่องซัก
ยิ้มยิ้ม
เขี้ยวด้วย
ผ้าแล้วก็ของที่อยู่ในร้าน
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
ชม
อันนี้เนาะ
อ่าหยิบ
เนี่ยส้มเขียวหวาน
อยู่นั่นแหละอยู่ห้องนั้นแหละ
ชม
เป็นของชำอะไรพวกนี้
ก็ตอนนี้ของชำโลดแล้วจะทำซักรีดอย่างเดียว
น้อง เพลง
อ่ะ
ซักรีดอย่างเดียว เพราะว่า
น้ำเปล่า
ขายของชำต้องตื่นเช้าแล้วก็